วันที่ 16 กันยายน 2567 สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาอัดคลิปในเรื่องภัยพิบัติของคนแก่นะครับ ในการทำเกษตรกรรม อันนี้มีเป็นคลิปที่ให้ไว้เฉพาะ ชมรมคนแก่รักการเกษตรนะครับ ซึ่งตอนนี้มีสมาชิกอยู่2ท่านคือมีลุงกับป้า <laughs> นะครับ ขณะนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่ง โดยประมาณ ปกติแล้วลุงกับป้าก็จะออกไปจากบ้านเนี่ยไป ทำสวนทำไร่ก็ประมาณ ก่อน 8 โมงนะครับ แต่วันนี้ออกสายหน่อยเพราะเมื่อคืนนี้ นอนยาวเพราะมันเหนื่อยสะสมมาหลายวัน นะก็เลยลุกไม่ค่อยขึ้นนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นนาฬิกาเรือนเดียวของบ้านหลังนี้นะครับ ก็แน่นอน ซ่อมแล้วซ่อมอีกที่นี่ไม่มีของใหม่นะครับมีแต่ของเก่า นะครับส่วนมากจะเป็นของเก่า นาฬิกาก็เปลี่ยนเครื่องไปเรียบร้อยแล้วล่ะ เอาเครื่องมาใส่ก็ใส่ไม่เข้าต้องดัดแปลงอีก แล้วก็จะมีประหลอดเห็นไหมครับเทอร์โมมิเตอร์อยู่ใต้นาฬิกา เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับคนแก่นะครับ ในยาม ทำการเกษตรกรรม จะให้เรารู้ว่าอุณหภูมินี่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ปลอดภัยที่จะออกไปนอกบ้านหรือไม่ ตัวอย่างตอนเช้าๆเนี่ยนะครับอุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ20 25 26เนี่ยอันนี้ไปทำไร่ทำสวนได้นะครับพอ 9:30 นอย่าให้เลทอย่าให้สายกว่า 9:30 นต้องกลับเข้าบ้านก่อน 9:30 นนะครับ ป้าเขาเข้าบ้านไปแล้วตอน 9:30 นลุงก็ฝืนทำงานต่อไปถึง 10:30 นปรากฏว่าจะเป็นลม2ครั้ง นะครับ ดีว่าได้ยาหอม หงไทย หลานเขาเอามาให้เอาดมสัก 2-3 เฮือกเขายังชั่วขึ้น <laughs> ฉะนั้นแล้วเวลาไปไร่ไปสวนคนแก่อย่าลืมพกยาดมนะ ยาดม ทีนี้ไอ้บนหลังตู้เย็นนั้นก็มียาหอมเทพจิตนะครับยาหอมเทพจิตนี่ก็เป็นยาหอมที่ลุงแนะนำนะเพราะว่า มัน ใช้ทานเปล่าๆได้โดยที่ไม่ต้องผสมน้ำนะครับ เคี้ยวให้ละเอียดอยู่ในปากแล้วก็ดื่มด้วยน้ำเย็นหรือน้ำธรรมดาก็ได้ บรรเทาอาการหน้ามืดวิงเวียนได้บำรุงหัวใจทำให้สดชื่น นะครับ ก็ จะบรรเทาอาการหน้ามืดเป็นลมได้ นะครับและนี้เวลานี้ลุงก็ กลับมาประมาณ 10 โมง 10 โมงครึ่งเนี่ยนะครับ ก็มาทานข้าวแล้วก็อาบน้ำแล้วนั่งพักผ่อนแล้วมาอัดคลิปเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าอุณหภูมิตอนเช้า มัน 26 นะครับตอนนี้มันขึ้นเป็น 36 อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไม่เยอะหรอกแต่ว่าสังขารคนแก่เนี่ยมันรับ วันเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศมากไม่ได้ไม่เหมือนคนหนุ่มสาวนะครับ ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรู้จัก ตัวเองนะ พอเริ่มทำงานแล้วมีอาการ หน้ามืดจะเป็นลมเนี่ยเราต้องหาที่ร่มนะครับ แล้วก็หยุดการทำงานสักพักหนึ่งแล้วก็ควักเอายาดมยาหอมขึ้นมาทานบ้างตามสมควรนะ จากนั้นแล้วเราก็อาจจะทำงานต่อนิดๆหน่อยๆหรือไม่ก็ถ้าไม่มั่นใจในตัวเองก็ กลับเข้าบ้านแล้วก็นอนพักอีกทีหนึ่งเราก็จะออกไปทำงานนอกบ้านอีกประมาณสัก 4:30 นถ้าแดดไม่แรงมากถ้าวันไหนแดดไม่แรงมาก เราก็ออกประมาณ 4:30 นถ้าแดดแรงก็ออก 5 โมงนะครับ เลือกเอาทำเลที่มีร่มเงาของบ้านชายคาบ้านแล้วก็ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ ไปทำงานได้นะครับแล้วพอแดด 5:30 นไปแล้วเนี่ยก็ออกไปเต็มตัวเลยก็จะกลับไปทำงานใหม่ในแปลง ในสวนในไร่นะครับก็ทำงานได้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเท่านั้นเอง วันวันหนึ่งคนแก่ก็ทำงานได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้า 9:30 นก็ชั่วโมงครึ่งประมาณ2 ชั่วโมงอย่างเก่งนะ นั้นการวางแผนงานจะต้องเตรียม แผนงานมาทำงานอย่างดีนะครับเพราะว่า ถ้าเราเตรียมอุปกรณ์ไม่ครบเนี่ย มันก็จะมีปัญหา นะครับทำให้งานมันล่าช้า แต่ว่าแน่นอนถ้าคนแก่ไม่ทำงานเลยเนี่ย กล้ามเนื้อมันจะหดตัวนะครับเส้นเอ็นกล้ามเนื้อหดตัว มันก็จะยืดแข้งยืดขาไม่ค่อยออกนะครับแล้วก็ไม่มีเรี่ยวแรง หนักกว่าเก่านะครับ ทำงานหนักๆเนี่ยถึงแม้ว่ามันอาจจะเฉียดฉิวกับการเป็นลมบ้างเนี่ยมันก็ยังดีกว่า คิดว่าอย่างนั้นนะครับ มิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนอายุปูนขนาดลุงนะ ก็จะต้องนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในบ้านเป็นโรคออฟฟิศซินโดรม <laughs> ทำนองนี้นะครับทำอะไรไม่ได้อ้วนลงพุง <laughs> โอเค วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะก็ บ่นตามภาษาคนแก่ที่ยังต้องทำมาหากินอยู่นะ คนแก่สมัยใหม่เนี่ยก็ ถึงจะอายุ 70-80 ก็ยังต้องทำงานอยู่นะ เพื่อนลุงคนหนึ่งอายุท่านอายุประมาณ 82-83 อ่ะ ท่านทำงานจนถึงวาระสุดท้าย เรียกว่าสัปดาห์สุดท้ายของชีวิตนะครับ ก็นั่นแหละ จนท่านล้มหมอนนอนเสื่อแล้วทำไม่ไหวจริงๆอ่ะถึงจะ แค่ ไม่ได้ยืดเยื้อนะไม่ได้นอนติดเตียง ไปนอนติดเตียงอยู่ประมาณสัปดาห์เดียวท่านก็เสียชีวิต เพราะว่าชราภาพ ก็ถือว่าเป็นคนที่มี บุญญาธิการมากคนหนึ่งนะครับเพราะว่าไม่ต้องนอนติดเตียง ลุงก็หวังว่าคงจะเป็นอย่างนั้นนะเวลาลุงล้มลงไปแล้วแล้วก็ ถึงเวลาต้องตายก็ขอให้ตาย เร็วๆหน่อยอย่าให้มันต้องนอนติดเตียงนะเป็นภาระลูกหลานเขาโอเค วันนี้บ่นมาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทำมรณานุสติให้มากๆโอเคสวัสดีครับ